ก็รอเพื่อนๆ สมาชิกวัวชนนะครับ รอเพื่อนๆ สมาชิกวัวชนนะครับ วันนี้ก็เรามากันเวลาตี 7 ครึ่งนะครับ ตี 7 ครึ่งนะครับ ตี 7 ครึ่งก็โปรแกรมล่าสุดนะครับ โปรแกรมล่าสุดของสนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมที่ทำการแข่งขันต่อเช้านะครับ จากวัวก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็คือเจ็ดคู่ตามโปรแกรมนะครับ ก็ตัดคู่ที่ถอนออกแล้วก็เจ็ดคู่ตามโปรแกรมนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ FC หรือว่าเพื่อนๆ นะครับ ที่ว่าเข้ามาติดตามช่องทางของเกียรติชะเมานะครับ เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องราวข่าวสารวัวชนนะครับ วันนี้ก็สนามกีฬาชนโคบ้านเสาธงชนทั้งหมดเก้าคู่นะครับ เก้าคู่ก็ชนกันมันนะครับ ชนกันมันนะครับ ตัวต่อมั่งตัวรองมั่งนะครับ พลิกกันไปพลิกกันมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หวัดดีน้องเอ็ดนะครับ สำหรับทุ่งโพธิ์ต่อเช้านี้ก็เจ็ดคู่ แต่ว่าคู่เอกพิเศษสุดนะครับ เพิ่มกันเป็น 6,100,000 นะครับ 6,100,000 แล้วก็คู่รองนะครับ 2 ล้าน แล้วก็คู่ 2,100,000 นะครับ วัวมันๆ วัวหรอยๆ กัน สนามกีฬาชนโคเสาธงวันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ น้าเกียรติเวลาถ่ายทอดว่าที่ไลฟ์สดใส่สีวัว ทีหลังเวลาเห็นวัวแล้วจะไม่ดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ หวัดดีนะครับ หวัดดีครับ สำหรับเรื่องราวข่าวสารวัวชนนะครับ แจ้งกันเล่าต่อเช้านี้วัวมันสุดๆ ที่สนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ ต่อเช้ามันสุดๆ ทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ ไม่มีเสียงครับ โทรศัพท์ผมมันเข้าเลยกันนี่ครับ ไม่รู้ทำพรือกันครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ก็อีกเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้ยังถูกบล็อกอีก 5-6 วันนะครับ ยังอีก 5-6 วันนะครับ ไลฟ์เครื่องเก่าไปก่อนนะครับ มันเฟซเกียรติชะเมาถูกบล็อกนะครับ อันนี้ไลฟ์เฟซเกียรติชะเมาโฆษกวัวชนแดนใต้ก่อนนะครับ โทรศัพท์มันก็เก่านานเลย อีพังเลยนะครับ แคนไปก่อนนะครับ สำหรับเรื่องราวข่าวสารวัวชนครับ พูดคุยทักทายนะครับ ป.น้ำเพชรฟาร์มนะครับ ป.น้ำเพชรฟาร์มนะครับ ป.น้ำเพชรฟาร์มก็เช่นใหญ่นะครับ แล้วก็ หจก.ไตรทองคอนกรีตปากพนังนะครับ หจก.ไตรทองคอนกรีตปากพนังนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ หวัดดีครับ น้องภาษาอังกฤษ แล้วก็หวัดดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าวครับ ถึงเวลาไลฟ์สดพอดีก็ต้องมากินข้าวไม่ได้นะครับ ลงไลฟ์สดทำภารกิจให้เพื่อนๆ แฟนๆ ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คู่เอกคู่ 2 ล้านนะครับ คู่ 2 ล้านก็ของน้องบิ๊ก ค่ายโคทุ่งแสงเดือนเป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วก็คู่ล้านนะครับ ลูกไอ้หล่อน้อยนะครับ 1,160,000 ก็ลูกไอ้หล่อน้อยก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วก็ของสนามนาทรายนะครับ สนามนาทรายก็วินหมดเลยวันนี้นะครับ สามตัวนะครับ แล้วก็สำหรับสนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ หัวใจรัวๆ น้องสุจิตรานะครับ หวัดดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นะครับ นี่ก็ FC ของเกียรติชะเมานะครับ เข้ามาดู ถ้าว่าเขาไม่ติดภารกิจเขาก็เข้ามาดูกันทุกคืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับ ได้แหลงเรื่องนี้นะครับ ได้แหลงเรื่องนี้นะครับ ให้เสียงมันชัดแจ๋วเลยนะครับ ต่อเช้านะครับ มาแลคู่ที่ 1 กันเลยนะครับ วัวทั้งหมดเจ็ดคู่ชนนะครับ คู่ที่ 1 โคนิลงามสิงห์สยามครับ นิลงามสิงห์สยามนะครับ นายอำนวย หัวถนนทุ่งหว้าครับ เปิดสนามคู่แรกต่อเช้า เดิมพัน 120,000 บาทนะครับ ที่สนามชนโคบ้านทุ่งโพธิ์ พบกับโคลันดาเพชรทรนงนะครับ ลันดาเพชรทรนง หรือว่าฟ้าทะลายโจรนะครับ ของน้องภูมิบ้านนาเดิมนะครับ คู่นี้เดิมพันกัน 120,000 นะครับ ประเภทว่าวัวพื้นๆ นะครับ วัวประกอบรายการ แต่ว่าชนกันเดิมพันจริงนะครับ ชนกันข้างละ 60,000 นะครับ คู่ที่ 2 นะครับ มาแลโคแดงใจเด็ดเพชรนำชัยครับ โคแดงใจเด็ดเพชรนำชัยของน้องน้ำชาครับ ค่ายโคเกียรติอธิวัฒน์พัทลุงครับ ค่ายโคเกียรติอธิวัฒน์พัทลุงนะครับ ทีมงานนายกมุ้ย พบกับโคขาวงามเพชรถ้ำใหญ่ครับ ขาวงามเพชรถ้ำใหญ่น้ำพุนะครับ ของเด็กชายโดโด้นะครับ เด็กชายโดโด้บ้านน้ำพุนะครับ คู่นี้ชนกันเดิมพัน 180,000 ครับ 180,000 บาทนะครับ 180,000 บาทนะครับ สำหรับคู่ที่ 2 นี่ก็วางดี ฟิตซ้อมดีนะครับ ชนประเภทว่าผลัดกันคุมคอต่อคางดีทั้งคู่นะครับ มาแลคู่ที่ 3 โคลายนะครับ เพชรกำแพงครับ ลายเพชรกำแพง ของเจแก้วครับค่ายโคคาราบาวบ้านโคกเล็กนะครับค่ายโคคาราบาวบ้านโคกเล็กนะครับไอ้ลายตัวนี้ชนกัน220,000 บาทครับ220,000 บาทนะครับไอ้ลายเพชรกำแพงพบกับโนดลังข้าวตระกูลเพชรยอดเกรียงไกลครับโนดลังข้าวตระกูลเพชรยอดเกรียงไกลหรือไหวล่อเล็กนะครับก็นายชัยสำนักขั้นนะครับค่ายโควิเชียนชัยชวีชุมพรนะครับค่ายโควิเชียนชัยชวีก้องที่บ้านในว่าเชียนกวนโตนนะครับคู่นี้ก็น่าลุ้นน่าติดตามว่างดีตัวกันทั้งคู่นะครับซึ่งชนไม่แพงกับว่างดีครบเครื่องนะครับชนเป็นมวย มาเล่คู่ซี่นะครับโคแดงดาวแดงกับกุยกนะครับโคแดงห้ามดาวแดงหรือไหวสุบินนึ่งกับก้องนองอ่างเปาซี่แยกรับเพลงระนุดนะครับตัวนี้ข้องหลงนัดเจ้าของไอ้สิงห์อาราดีชูวันดีน้องไอ้ครับวันดีลั่นเคยนะครับน้องไอ้ คู่นี้กับนาลุนนาติดตามนะครับ คู่นี้โคแดงงามดาวแดงหรือไหวสุบินนึ่งนะครับก้องนองอ่างเปาซี่แยกรับเพลงระนุดนะครับ ตัวนี้ก็ชนะมาแล้วนะครับสองสามนนะครับ หุ่นหลังสุดชนะที่สนามบอลอครบเครื่องนะครับเลี้ยวมัดกวัดท่อแทงชนก้มคอไส้ปางแทงงูนะครับตัวนี้นะครับ ของน้องอังเปานะครับที่มันน้องเอกลูกของลุงนัดนะครับ รับเพลงระนุด พบกับโคแดงอัศวินซิ่งนักลาครับ โคแดงอัศวินซิ่งนักลาหรือว่า วินดีเซลนะครับของนายตุ้ยเชยาสุราษฎร์ธานีนะครับตัวนี้ก็ไปสอบถามควานวัวเขาว่าไม่นะครับไม่ชนไม่ก่อยประทาชนดีชนเย็นๆนะครับวัวไม่ชนกันรุ่นเล็กนะครับชนกัน2 ล้านนะครับไม่ธรรมดา นะครับกูนี้ ตัวหนึ่งซ้อมเข้าตัวก็ใส่ประโยชน์นะครับซ้อมทั้งคู่นะครับกูนี้2 ล้านจะอยู่ที่ระโนดหรือว่าสุราษฎร์ธานีต่อเจ้านะครับตัวหนึ่งไม่ฟิตซ้อมดีวางดีวินดีเซลนะครับซูบินหนึ่งตัวนี้ครบเครื่องชนะมาแล้ว2-3 หนนะครับทีมงานก้องน้องเอกทีมงานหลงนัด กูนี้ไฟชนะนะครับรับทองคำแทงนัก1 บาทถ้วยรางวัลเกียรติยศเสื้อสามารถจากฐานซ่อจอนันทภพเอื้ออารีซ่อจอติงละเมชุมพรนะครับ แล้วก็มาเลกูเอกอีกกูหนึ่งครับกูเอกอีกกูหนึ่งโคนินห้ามยอดอัศวินยกนำชัยครับโคนินห้ามยอดอัศวินยกนำชัยไอ้กาวกีครับของไหนวัวชู้ไข่โคห้วยฉางเล่นกับปัตตาลุงนะครับของไหนวัวชู้ที่มันของงานฐานอัยการอ้อยนะครับตัวนี้ชนมาแล้วเสียอ้นนะครับชนครบเครื่องนะครับไม่เกิดแพ้นะครับเลี้ยวมัดกวัดท่อไส้ปางแต่งูนะครับตัวนี้ที่มันในวัวชู้นะครับคุมทีมชนกัน6,100,000 บาทครับชนกัน6,100,000 บาทต่อเช้านะครับกูเอกพิเศษสุดพบกับโคลูกดางซิ่งบุรพาครับหรือไหวซิ่งนะครับก้องนองโบเดียวจากขายคู่เพชรนาดีนะครับกม18ถุงใยนครนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลานของไอ้ช่องช้างนะครับ พ่อมันลูกช่องช้าง แม่มันลูกผีสิงนะครับ ชนะมาแล้วสองหนนะครับ ชนะบอลตรงวันอังคารทุ่งสงหนึ่งหน แล้วก็ชนะทุ่งสงนะครับ ชนะวันก่อน 20 ล้านนะครับ ชนวันก่อนเดิมพัน 20 ล้าน ชนะไอ้เป็นฟินนะครับ ที่สนามกีฬาชนโคทุ่งสงซิตี้มาแล้ว แล้วก็ต่อเช้านี้จะทำการชิงเงินเดิมพันกัน 6,100,000 นะครับ 6,100,000 นะครับ คู่นี้นะครับ ใครต่อใคร ใครคาบคอต่อคาง ใครแทงหูใครต่อเช้านะครับ มีคำตอบนะครับ คู่นี้ต่อเช้ามันแน่นอน คู่นี้รางวัลนะครับ ฝ่ายชนะรับรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน ถ้วยรางวัลเกียรติยศเสื้อสามารถจากท่านกำนันป้อมนะครับ กระบี่ หรือว่าท่านกำนันไวยกูล ไกรนารานะครับ ท่านกำนันไวยกูล ไกรนารา กำนันป้อมกระบี่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับ กับช่องทาง แล้วก็มาแลคู่เอกอีกคู่หนึ่งครับ ต่อเช้าก็มีสามสี่คู่เอกเลยนะครับ ถึงเจ็ดคู่ก็อัดแน่นโดยความมัน อัดแน่นโดยคู่เอกนะครับ คู่ราคาแพง ต่อเช้ามาแลคู่โหนดหลังขาวเพชฌฆาตสามจังหวัดครับ โหนดหลังขาวเพชฌฆาตสามจังหวัด หรือว่าไอ้สิงห์สยามนะครับ ของนายมงคล ลานสกานะครับ ตัวนี้จะพบกับคู่แดงสิงห์เล็กพยัคฆ์สังหารครับ แดงสิงห์เล็กพยัคฆ์สังหาร หรือว่าไอ้ลูกแดงนะครับ ไอ้ลูกแดงค่ายโคน้องฟ้าหมอกนะครับ พี่ปุ้ยท่านพ่อ คู่นี้ชนกันเดิมพัน 2,100,000 นะครับ 2,100,000 ไอ้สิงห์สยามก็ชนะมาแล้วสองครั้งสองหนนะครับ สิงห์สยามนะครับ ทีมงานของน้ามงชนะหนแรกนาทรายนะครับ ชนะหนที่สองชนะบ่อล้อนะครับ ไก่พ้นที่วงเล็บไว้สามจังหวัดนะครับ เกิดกระบี่นะครับ ไปเลี้ยงอยู่สงขลา แล้วกลับมาแต่งชนที่นครนะครับ ไปสามจังหวัด ชนะมาแล้วสองหน ทีมงานน้ามงชนครบเครื่องนะครับ เลี้ยวมัดขวัดท่อ ใช้ปลายเดือยเสปาง ต่อกลางดี หนหลังเพื่อน ชนะที่สนามบ่อล้อนะครับ พบกับคู่แดงสิงห์เล็กพยัคฆ์สังหาร หรือว่าไอ้ลูกแดงนะครับ ตัวนี้ก็ชนมาแล้วสี่ห้าหนจากค่ายโคน้องฟ้าหมอกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไอ้กรุงเทพฯ นะครับ ลูกไอ้กรุงเทพฯ ชนครบเครื่องนะครับ แล้วก็มีปลายเขาปลายเดือยแทงหูนะครับ หนหลังสุดก็ชนะที่สนามเสาธงนะครับ แทงหู ตัวนี้เป็นลูกไอ้กรุงเทพฯ นะครับ คู่นี้มันแน่นอนครับ ต่อเช้าไม่รู้ใครแทงใคร ไม่รู้ใครต่อใครกัน คู่นี้นะครับ ระหว่างท่านพ่อกับลานสกา ก็มาแลคู่ที่ 7 ปิดท้ายรายการนะครับ คู่ที่ 7 ปิดท้ายรายการ คู่โหนดใจเด็ดเพชรทางโจรครับ โหนดใจเด็ดเพชรทางโจรของน้องนัน บ้านควนหังครับ บ้านควนหัง พบกับคู่นิลสิงห์มาวินครับ นิลสิงห์มาวินหรือว่ายึดทรัพย์นะครับ นิลสิงห์มาวิน ไอ้ยึดทรัพย์ของนายเจมส์ ชัยยานะครับ ของนายเจมส์จากบ้านชัยยา คู่นี้ชนกันเดิมพัน 120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทนะครับ สนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์ครับน้องอดิศักดิ์ สนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์จะทำการชน 2 วันนะครับ ชน 11 และ 12 นะครับ กาต่อเช้านี้สุดๆนะครับต่อเช้านี้สุดๆนะครับวิเคราะห์เจาะลึกมาแล้วครับต่อเช้าเดิมพันน่าจะเพิ่มกันมาอีกนะครับขอบคุณกับ FC น้าเกียรติชะเมาครับผมใครที่ว่าชอบน้าเกียรติพิมพ์ว่า FC น้าเกียรติชะเมาครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆคนงานของสุจิตาครับพิมพ์ว่า FC เกียรติชะเมาขอบคุณมากๆนี่ก็มาอีกฐานนึงครับ FC วันนี้ปลาเล็กครับต่อเช้าข้าวก็ปลาเล็กกับค่ายหน้าฉัน ต่างข้าวฉันนึ่งนวลก็ปลาเล็กกับค่ายดีนะครับกับข้าวกินร้อยนะครับก็ปลาเล็กวันดีทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับ ขอบคุณ FC นะครับที่พิมพ์มานะครับ FC น้าเกียรติชะเมานะครับขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่ได้เล่วัวร้อยวัวมันกันวันนี้เข้าไปเล่ย้อนหลังในช่องทางของซึบ รวบรวมวัวชนนะครับที่ว่าวันนี้ก็ รวบรวมวัวชนกับผมเป็นหนังอยู่คนผากกับผากร้อยนะครับหนังอยู่ข้างพุ่มนะครับ กสมับของสนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์ตอนเช้านะครับฝากไว้กัน7คู่นะครับ7คู่คุยพิเศษสุด6,100,000นะครับ6,100,000คู่รองกา2,100,000แล้วก็คู่2 ล้านนะครับ สำหรับเรื่องราวข่าวสารวันชนนะครับสนามทุ่งโพธิ์จะชนต่อเช้าวันที่11และวันที่12ก็มีวัวเต็มรายการนะครับ ส่วนวันที่15กับ17นะครับเซตจากโซ่ทุ่งก็ไปต่อกันที่สนามกีฬาชนโคบ้านนาทรายตลาดชอยก็หนองตั้มโซ่จอเอวนะครับวัวเต็มรายการครบนะครับ15 17วัวยังอยู่ครบเต็มรายการนะครับวัวมันนูนลานกันนะครับ วันดีพี่เปียกปอนน้ำเพชรฟาร์มนะครับเรากับประชาสัมพันธ์ให้กันทุกคืนนะครับปอนน้ำเพชรฟาร์มเจนใหญ่แล้วก็เรื่องฤทธิ์หยันย่นนะครับน้ำเชื่อลายน้ำตอกข้าวแสงเพชรหม้อตั้มทำรถนะครับเราก็ประกาศให้กันทุกคืนนะครับหนองโตเกียวเจทุกเพ่งมังคุดนะครับเพ่งทุเรียนเราก็ประชาสัมพันธ์ให้กันนะครับใครต้องการเนี่ยนะเกตประชาสัมพันธ์ได้การแจ้งมานะครับซัดจาก หน้าซ้ายเลยก็17แก็บกองบางลำทุ่งตาแกโอ้ยนะครับหัวมัน18ฐานั่งโกยโค้งของนายช่างปืนนะครับก็มีปืนก็เบาชนประธานหัวเต็มรายการนะครับวันที่18เต็มรายการอัดแน่นด้วยความมันนะครับ19ต่อกันที่สนามกีฬาชนโคถุงส่งกับถุงส่ง11คู่นะครับชนวันเดียวนะครับถุงส่ง11คู่ชนวันเดียวเต็มรายการนะครับ ส่วนวันที่13คว้าไขว่กันสนามปากพุ่นนะครับปากพุ่นชนวันที่13วันเดียวนะครับปากพุ่นชนวันที่13วันเดียวนะครับปากพุ่นนะครับของซ่อต่อดิงนะครับ แล้วก็วันที่23 24นะครับ23 24นี่ชนกันถามไม่ดำนะครับ23 24นี่ชนถามไม่ดำของน้อง ถามไม่ดำอาเซียนมิตรกับปีไปปัตตลุงบอกปุ่มมานะครับแล้วก็24 25นี่ก็ชนกันรายใหญ่กระบี่นะครับ24 25ชนรายใหญ่กระบี่ แล้วก็26 27 28นะครับ26 27 28นี่ก็ชนกัน วันที่27 28 29นะครับ27 28 29นี่ชนกันสนามหนองบัวนะครับหนองบัวใหญ่นะครับสนามหนองบัวใหญ่นะครับชนกันแล้วก็28 29นะครับชนกันรายการพิเศษคู่เงินล้านกับคู่3 ล้านคู่2 ล้านกันที่สนามสายเก้านะครับวัวใส่ก็นั่นเลยชน2 วันนะครับจะทำการชนในวันที่28 29นะครับวัวเต็มรายการนะครับ2 วันมีคู่ไอ้ทุนกับผู้หิ้ว3 ล้านแล้วก็ไอ้ปานวังคีรีกับนินจาคู่2 ล้านเส้นนะครับ ส่วนสนามกีฬาชนโคเส้าทงนะครับ เรื่องราววันเปรียบนะครับเส้าทงจะเปรียบใหญ่ในวันที่13นะครับคนนายกเข้มนะครับเปรียบใหญ่วันที่13 14กับเปรียบใหญ่กันบ่อลอนะครับ14เปรียบใหญ่บ่อลอ14เปรียบกันถุงโพสเตเดียมนะครับ แล้วก็วันที่16เปรียบรายการพิเศษของเถ่าแก่โอยบางกลำ16เปรียบกันหน้าทรายนะครับ แล้วก็วันที่18เปรียบกันที่สนามกีฬาชนโคถุงส่งซิตี้นะครับ18เปรียบถุงส่งซิตี้19เปรียบกันสนามชนโคถาลังนะครับ22ครับ22กับเปรียบกันสนามชนโคนานาชาตินะครับนานาชาติชน25วันเดียวนะครับชน25วันเดียวเปรียบ22นะครับนานาชาติรัตภูมินะครับ แล้วก็26นะครับเปรียบกันสนามไหลใหญ่กระบี่นะครับ กลับมาแจ้งกูให้ฟังอีกครั้งนะครับของสนามกีฬาชนโคถุงโพต่อเช้านะครับคู่เรกมาเลโคนินามซิงสยามกับพบกับโคลันดาเป็ดตัวนงหรือไวฟ้าสลายโจรนะครับคู่เรกต่อเช้านะครับระหว่างหน้าเดิมกับถุงว่าชนกันเดิมพัน 120,000 บาทนะครับคู่เรกต่อเช้า คู่ที่สองคู่แดงเจเด็ดเพชรนำชัยกับพบกับข้าวห้ามเพชร ทำใหญ่กับข้าวห้ามเพชรทำใหญ่กับแดงเจเด็ดเพชรนำชัยนะครับพบ กันในเดิมพัน 180,000นะครับต่อเช้าคู่ที่สอง คู่ที่สามคู่ไล่เพชรกำแพงกับลายเพชรกำแพงชนกับกูโนดลังข้าวตระกูลเพชรยศเกรียงไกลกับเรือว่าไอ้ล่อเหล็ก นะครับโขกเล็กปะทาวิเชียนชัยชวีนะครับกูนี่กา220,000 บาทนะครับ220,000 บาท หน้าทรายเคียงวันที่16กับหน้าทรายเคียง16นะครับหน้าทรายก้องหนองตั้มเคียง16นะครับ แล้วก็สนามสมโคของ ไม่ใช่จงสายทองนะครับมกราคว้าไว้กันชนวันที่10วันชนวันที่2นะครับบัว10ขู่นะครับชนวันที่2บัว10ขู่นะครับสนามสมโคสายทองของยายจงนะครับ แล้วก็คู่ต่อเช้าคู่แดงห้ามดาวแดงกับแดงห้ามดาวแดงไอ้สู้บินนึ่งกับน้องเปาซี่แยกรับเพลงระโนดนะครับตัวนี้ก็ลุงนัดนะครับก็ลุงนัดระโนดชนกับคู่แดงอัศวินซิ่งหนักหลาครับหรือว่าวินดีเซลนะครับตัวนี้ก็ในตู้เชียานะครับคู่นี้ชนกัน2 ล้าน นะครับจากลานว่านี่เพิ่มมาเป็น2 ล้านแล้วกูนี่นะครับซี่แยกรับเพลงระโนดตัวนี้ก็ชนะมาแล้ว2-3 มนชนเลียวมัดกวัดโตแทงนะครับตัวเชียาตัวนี้ไปซื้อตามมาแล้วก็ว่าไม่นะครับฟิตซ้อมดีวางดีนะครับกูนี่เคยชนะกระรับทองคำนัก1 บาทถ้วยรางวัลเกียรติยศเสื้อสามารถจากฐานซ่อจอนันทภพเอื้อดีซ่อจอติงเกละแม่ชุมพรนะครับ และก็มาเล่คู่เอกอีกคู่นึงครับคู่นี้คู่เอกพิเศษสุดประจำวันเลยนะครับคู่ที่ 5โคนิน ยอดอัศวินยกนำชัยกับไอ้กาวกีกับโคไหนวัวชู้กายคู่วัวฉางเล่นปัตตลุงกับที่มันทันในไอ้การต่อยนะครับตัวนี้ชนมาแล้วเสียหุ่นนะครับเสียหุ่นชนไม่เคยแพ้เลียวมัดกวัดโตใส่ปางดีเที่ยวนี้ก็ออกจากพัทลุงมาชนกันสนามกลางที่ทุ่งโพนะครับ มาพบกันกับโคดุดังซิ่งบุรพาหรือไหวซิ่งกับน้องโมเดลขายคู่เพชรนาดีนะครับ18ถุงใหญ่นคร ตัวนี้ก็ไม่เคยชนเหมือนกันที่ทุ่งโพชนะถุงส่งมาบนดาวอังคารหนึ่งหุ่นชนะบอลล่วงถุงส่งหนึ่งหุ่นนะครับตัวนี้ครับมันแน่นอนใครจะดิวใครจะไปหูนี้เดิมพันกัน6,100,000นะครับ6,100,000ส่วนไอ้ซิ่งมันเคยชนะ20 ล้านมาแล้วนะครับ พาเดิมพันใหญ่รถมาแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็ชนกัน กับทีมานก็ไปชู้ มาเล่คู่ที่6กับโคโนดลังข้าวเพชรขาดซ้ำจังหวัดกับหรือไหวซิ่งทยามก็ในมงคลลานสกา ตัวนี้กับเกิดกระบี่ไปเย้ยที่หัดเย้ยสงขลานะครับแล้วก็มาเต้งชนที่ นครนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องสุจิตราขอบคุณที่บ้านทุกท่านทุกคนที่ให้กำลังใจที่พิมพ์นะครับแล้วก็ FC แล้วก็คดหัวใจรัวๆขอบคุณทุกท่านนะครับ คู่นี้ครับมาพบกับโคแดงซิ่งเหล็กพยักสังงานกับหรือว่าลูกแดงตัวนี้ทายาได้กรุงเทพนะครับเป็นลูกไอ้กรุงเทพขายคู่น้องฝาโมกของปีปุยท่านพ่อนะครับชนกัน2,100,000 บาทคู่นี้ครับ2,100,000 บาทนะครับตัวแดงก็ชนมาแล้ว4 หนนะครับชนะมาแล้ว4 หนชนครบเครื่องแทงงูนะครับ แล้วก็ไฟหลังสุดชนะที่โซ่ทงแทงติดนะครับ ตัวนี้ครับชนกันมันแน่นอนนะครับ ใครชนะคู่นี้รับรางวัลทองคำนะครับ ทองคำ แทงนัก1 บาทถ้วยรางวัลที่ยศเสื้อสามารถ จากฐาน <coughs> สมชัย อินปานกับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับคู่นี้นะครับระหว่างไอ้ซิ่งระยามกายลูกแดงนะครับคู่นี้สดเจอสดนะครับต่างตัวต่างไม่เคยแพ้นะครับชนดีขายใหญ่ทีมใหญ่กันทั้งคู่นะครับทีมานนามงลานสกาทีมานนายกคลอกฮัดใหญ่นะครับพบกับทีมานนายลูกแดงนะครับ แล้วก็คู่ที่7ปิดท้ายรายการนะครับคู่โนใจเด็ดเพชรต่างโจรครับ โนเจเด็ดเพชรต่างโจรชนกับคู่นินซิ่งมาวินหรือว่ายึดทรัพย์ นะครับคู่นี้ชนกันปิดท้ายรายการเดิมพันกัน120,000 บาทนะครับ120,000 บาทนะครับ มันแน่นอนสำหรับต่อเช้าสนามกีฬาเชิญโคทุ่งโพสเตเดียมนะครับ ต่อเช้านะครับอย่าลืมรถสักคันหรือมือซองนะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์นะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์รถมือซองนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์รถมือซองนะครับแล้วก็ป้อนน้ำเพชรฟาร์มนะครับป้อนน้ำเพชรฟาร์มเอาวัวเนื้อวัวนมชาโลเล่เอ็งกัดนะครับเอาไว้ไปเลี้ยงวัวคุ้นได้วัวชนได้พร้อมนะครับป้อนน้ำเพชรฟาร์มอยู่เชียรใหญ่นะครับ แล้วก็อยากได้น้ำเชื้อข้าวเส้งเพชรนะครับไม่ได้ติดต่อใครก็ติดต่อหม้อตำตำรอดนะครับน้ำเชื้อข้าวเส้งเพชรลายน้ำตกนะครับติดต่อกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมกันนะครับ ทุกค่ำคืนนะครับ ขอบคุณ 40 ท่านนะครับ ใครไม่ได้แลวัวหรอยวัวมันวันนี้ครับ ไม่ต้องเสียใจครับ พิมพ์เข้าไปในรอบรั้ววัวชน ท่านจะได้ดูวัวหรอยวัวมันกันนะครับ วันนี้ของเสาธงนะครับ พลิกกันไปพลิกกันมาครับ ชนกันมันชนกันหนุกนะครับ ชนกันมันชนกันหนุกนะครับ วันนี้แจ้งผลนะครับ แจ้งผลของสนามกีฬาชนโคเสาธงย้อนหลังนะครับ ว่าตัวไหนชนกับตัวไหน ตัวไหนแพ้ชนะมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งผลย้อนหลังให้นะครับ สำหรับคู่แรกวันนี้ของสนามกีฬาชนโคบ้านเสาธงคู่แรกนะครับ โคดุกด้างงามนำทรัพย์หรือว่าไอ้ลูกปลาครับ ของเจ๊เพ็ญนะครับ ฟาร์มปลาดุกไข่นะครับ ท่ามุด ถ้าเป็นฝ่ายชนะคู่แรก คู่ที่สองก็โคขาวหามมาลัยทองนะครับ ค่ายโคทรัพย์วายุที่คุณเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่สามโคดุกด้างหามโปลิศประดิษฐ์ทรัพย์นะครับ จากลานสกาเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่สี่โคโหนดหามเพชรพญาธรหรือว่าไอ้คลุกคลิกนะครับ เป็นฝ่ายชนะ คู่ที่ห้าครับ โคโหนดเทพตะวันหรือว่าไอ้ปานเงินนะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะจากสนามนาทราย คู่ที่หกนะครับ โคโหนดหามไหมสัก คู่ไอ้ห้าวนะครับ เป็นฝ่ายชนะคู่ 2 ล้านนะครับ แล้วก็คู่ที่เจ็ด โคลังสาดวาเลนไทน์นะครับ ไอ้ 3A ลูกของไอ้หล่อน้อยนะครับ พลิกล็อกก็เป็นฝ่ายชนะคู่ล้านนะครับ แล้วก็คู่ที่แปดนะครับ โคดุกด้างชาติพยัคฆ์ ไอ้ศึกเบอร์นะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะ ปิดท้ายรายการของผู้ช่วยกบครับ โคดุกด้างเพชรเจ้าภูผาหรือว่าไอ้มึนนะครับ ของผู้ช่วยกบนะครับ หมู่ 19 ท่าเรือ ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ สำหรับต่อเช้านะครับ วัวหรอยวัวมันกัน อย่าลืมนะครับ ที่สนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์สเตเดียมต่อเช้าเจอกันความมันเต็มรูปแบบนะครับ เต็มรายการต่อเช้านะครับ ทุ่งโพธิ์จะชน 2 วันนะครับ ชน 11 และก็ 12 นะครับ 11 12 ก็เปรียบใหญ่ในวันที่ 14 นะครับ 14 ก็เปรียบกัน ทุ่งโพธิ์เปรียบใหญ่กันบ่อล้อ 13 เปรียบของนายกแชมป์เสาธงนะครับ วันนี้น้องบ่าว และก็วันที่ 16 นะครับ เปรียบใหญ่กันนาทราย 16 เปรียบใหญ่กันรายการพิเศษของเถ้าแก่อ้อยบางกล่ำนะครับ 18 เปรียบใหญ่กันทุ่งสงซิตี้นะครับ 18 เปรียบใหญ่ทุ่งสงซิตี้ 19 เปรียบใหญ่กันท่ารังกลอยโค้งนะครับ และก็วันที่ 22 นะครับ 22 นี่ก็เปรียบใหญ่กันสนามชนโคนานาชาติรัตภูมินะครับ แล้วก็ 26 ก็เปรียบใหญ่กันไร่ใหญ่กระบี่นะครับ เรื่องราววันเปรียบนะครับ แล้วก็วันชนนะครับ ที่แจ้งไปแล้วนะครับ ก็แจ้งกันต่อเช้านี่ก็ชนกันทุ่งโพธิ์สเตเดียมนะครับ ทุ่งโพธิ์สเตเดียมนี่จะชน 11 12 นะครับ 13 ชนปากพนวันเดียวนะครับ 13 ชนปากพนวันเดียวนะครับ แล้วก็ 15 กับ 17 นะครับ 15 17 นี่ชนกันสนามชนโคบ้านนาทรายตลาดช้อยนะครับ แล้วก็ 17 ชนกัน บางกลำนะครับ 18 ชนท่ารังคลองไอ้โค้ง แล้วก็ 19 ชนทุ่งสงซิตี้นะครับ แล้วก็วันที่ 23 24 ชนกันท่าไม้ดำอาเซียนสมิธนะครับ แล้วก็ 24 25 นะครับ ชนกันสนามชนโคไร่ใหญ่กระบี่นะครับ 24 25 ชนไร่ใหญ่กระบี่ 27 28 29 ชนกันหนองบัวใหญ่รัชดาตรังนะครับ แล้วก็วันที่ 25 ชนกันสนามนานาชาติวันเดียวนะครับ 25 ชนนานาชาติวันเดียว แล้วก็วันที่ 28 29 นะครับ 28 29 จะชนกันที่สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาว อำเภอหัวไทรนะครับ ไปแลไอ้ทุนนะครับ หลังสนามหงส์ทอง พบกับสายฟ้าลีลาอยู่ในหูหิ้วครับ คู่นี้ 3,200,000 แล้วก็อีกวันหนึ่งครับ จัดไว้ปานวังคีรีกับนินจานะครับ ชนกัน 29 28 29 นะครับ สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาว อำเภอหัวไทร ของกำนันเลิศ นิ่มทองนะครับ ก็หวัดดีนะครับ ก็ฝากไว้กัน ปอน้ำเพชรฟาร์มนะครับ เช่นใหญ่นะครับ เรืองฤทธิ์ยานยนต์ สี่แยกเบญจมาศนะครับ แล้วก็ หจก. ไตรทองคอนกรีต ของกำนันหนึ่ง ปากพนังครับ คอนกรีตสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็น้ำเชื้อขาวแสงเพชร น้ำเชื้อลายน้ำตกนะครับ ติดต่อหมอตั้มสำรอดนะครับ ใครที่ไม่ได้แลวัววันนี้ครับ เข้าไปแลย้อนหลังในรวบรวมวัวชนได้เลยนะครับ ก็พูดคุยทักทายกันนะ พอสวยพองามนะครับ ก็วันนี้ก็ไลฟ์สดกันคู่วัวนะครับ ก็ต่อเช้านะครับ อย่าลืมนะครับ ต่อเช้าอย่าลืมพบกันที่สนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์นะครับ จัดหนักจัดเต็มโดยศักดิ์นาเดิมนะครับ ทอนกอราวสาวัดแมวนะครับ ผู้บริหารกาคุณนคร พรหมเพชร พิวุฒ น้องประภัสสร สิทธิขจรยุทธ น้องวาว่านะครับ ก็ต่อเช้าอย่าลืมนะครับ พบกับความมัน คู่ 6,100,000 นะครับ ระหว่างไอ้เก้ากี้กับไอ้สิงห์บูรพานะครับ ต่อเช้าที่สนามกีฬาชนโคทุ่งโพธิ์ แล้วก็ไอ้สามจังหวัดไก่ลูกแดงนะครับ 2,100,000 นะครับ แล้วก็ของน้องอั่งเปานะครับ ไอ้ซูบินหนึ่งนะครับ ซูบินหนึ่งกับวินดีเซลนะครับ ของสุราษฎร์ คู่นั้นก็ 2 ล้านนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ ก็พูดคุยทักทายนะครับ เสร็จจากนี้ก็เดี๋ยวผม <coughs> นะครับ โทรหาหมูเด็กสักเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ยินเสียง ได้พูดคุย ได้ทักทายกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกท่านทุกคน แล้วก็ฝากรายการพิเศษของผู้ใหญ่จองไว้กันนะครับ วันที่ 2 นะครับ 2 เทศกาลปีใหม่ชนที่สนามซ้อมโคบ้านทรายทองนะครับ 10 คู่ชนวันที่ 2 ของผู้ใหญ่จองนะครับ ฝากไว้กันนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ เล็กเดียวก็เราเข้ามาเวลา 19 นาฬิกา 28 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ 19 นาฬิกา 55 นาทีนะครับ ไล่กันคืนหนึ่งครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเลยครับ พอสวยนะครับ พูดคุยทักทายนะครับ ใครต้องการให้ประชาสัมพันธ์ตรงไหนนะครับ บอกกล่าวได้เลยนะครับ บอกกล่าวมาได้เลยนะครับ ผมพร้อมจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ผมพร้อมประชาสัมพันธ์ให้นะครับ สำหรับคนที่ว่าชอบในด้านกีฬาวัวชนตรงนี้ครับ เข้ามาแลติดตามเกียรติชะเมาได้เลยนะครับ แล้วก็ยังอีกประมาณ 6 วันนะครับ จะได้ไหลเครื่องของเฟซของเกียรติชะเมาเครื่องนู้นเลยครับ เพราะว่าถูกบล็อกอยู่ 1 เดือนนะครับ ยังอีก 6 วัน 5 6 วันนี้ก็ครบเลยนะครับ ก็ต่อเช้าเดี๋ยวก็ผมมีวางวัวเสร็จนะครับ วางลวดวางเสร็จต่อเช้า ก็ขอสองตัวนะครับ ขอสองตัว ขอแบบบางทีถ้าออกสื่อบางทีเดี๋ยวเจ้าของวัวเขาไม่ไว้ใจนะครับ ผมเกรงใจเหมือนนะครับ บางทีผมบอกไปแล้ว วันนี้ก็ผิดไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ต่อเช้าตัวรักตัวชอบนะครับ ตัวรักตัวชอบนะครับ ถ้าขอหลังไมค์นะครับ บางทีผมนั่นได้นะครับ แต่ว่าเพราะว่าวันนี้เราก็เกรงใจนะครับ เกรงใจนะครับ บางทีตัวที่เราไม่ชอบ เดี๋ยวเจ้าของวัวเขาก็ไม่ไว้ใจนะครับ เดี๋ยวเขาเสียความรู้สึกนะครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับ เดี๋ยวก็ผมเสร็จจากนี้ก็ผมจะโทรหาสุดที่รักผมสักเดียวแล้วนะครับ หรือว่าเขาพอรู้ว่าผมไลฟ์สดเสร็จ แล้วถึงเวลาก็เขาโทรมาเองนะครับ ขอบคุณนะครับ ใครต้องการที่ได้วัวเด็ดนะครับ ต่อเช้านะครับ ขึ้นไปหาน้าเกียรติที่โรงปูนได้เลยนะครับ เดี๋ยวน้าเกียรติบอกให้นะครับ แพ้นายเรื่องหนึ่งนะครับ เจ๊กายนะครับ วันนี้ครับ ก็หยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันทุกท่านทุกคนนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับ คำพูดหนึ่งคำพูดใดไม่ถูกใจก็ต้องกราบขออภัยนะครับ จากผมเกียรติชะเมานะครับ โฆษกหน้ามน คนบ้านชะเมานะครับ อยู่ไม่หล่อแต่ว่าจริงใจนะครับ มีอะไรพูดตรงๆนะครับ สำหรับเกียรติชะเมานะครับ มีอะไรนะครับ ปรึกษาได้นะครับ มีอะไรต้องการให้แก้ไขปรับปรุงบอกนะครับ บอกนะครับ สำหรับเกียรติชะเมาจะพร้อมรับฟังนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ กับวันนี้นะครับ อย่าลืมเรืองฤทธิ์ยานยนต์ สี่แยกเบญจมาศนะครับ อุดหนุนกันนะครับ ปอน้ำเพชรฟาร์มเชียรใหญ่นะครับ หจก.ไตรทองคอนกรีต ปากพนังนะครับ ของกำนันหนึ่งนะครับ และก็ของน้องโตเกียวเจ๊ตุ๊ก แผงซื้อทุเรียน แผงซื้อมังคุดที่ใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำเชื้อขาวแสงเพชร น้ำเชื้อลายน้ำตก ติดต่อหมอตั้มตำรวจนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ หยุดการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ผมวางสายเสร็จก็โทรหาสุดที่รักผมสักเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่น้องบอลนะครับ ของน้องบอลสนามนานาชาติ เปรียบรายการพิเศษวันที่ 22 นะครับ จัดหนักจัดเต็มของน้องบอลหลานนายกชาย ที่นานาชาติ เปรียบวันที่ 22 นะครับ เปรียบใหญ่รายการพิเศษ จะชนวันที่ 25 วันเดียวนะครับ ฝากไว้กันสนามนานาชาติรัตภูมินะครับ เจอกันใหม่ต่อเช้านะครับ เจอกันใหม่ต่อเช้านะครับ วันนี้หวัดดีทุกท่านทุกคนนะครับ